นี่มัน Festival
วู้ มันจริงๆเลย วู้ เอาล่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม RoV ด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยเข้าเกม RoV ทีไรเนี่ยต้องเต้นทุกทีเลยหัวก็โยกเอวก็พริ้วเลยนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้นะคะเขาได้มีการเปิดตัวเพลง Festival ด้วยนะที่พี่แป้งแล้วก็พี่ดีเจรัตร้องด้วยกันค่ะต้องบอกเลยว่ามันมากสงกรานต์นี้เนี่ยไม่เปิดไม่ได้แล้วนะทุกคนอย่าลืมเข้าไปดูทุกช่องทางเลยนะคะซึ่งวันนี้นะเราเนี่ยไม่ได้มาแค่โปรโมทอย่างเดียวนะทุกคนเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยและแถมแป้งยังมี skin น้อง Teeri นางสงกรานต์มาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยก็ต้องเป็นโปร RoV นะสิแป้งได้เชิญน้องใจร้าวกายหงิดกิตงายแล้วก็พี่กิตeva มาด้วยมาดูกันสิว่าทีมของเราเนี่ยจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยแป้งมีของฟรีมาแจกด้วยค่ะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะนี่เลยเป็นรูปโปรไฟล์นะคะที่เป็นโลโก้เหมือนพี่แป้งซีบิ้งแล้วก็เป็นตัวน้อง Teeri ด้วยนะเป็นรูปโปรไฟล์ที่น่ารักมากๆเลยซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายมากๆค่ะเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่หน้ากิจกรรมและจากนั้นนะคะมาที่นี่เลย ใส่ item code สงกรานต์ เสร็จแล้วนะคะให้กด zbing skin เข้าไปแล้วก็กดแลกโค้ด เพียงเท่านี้นะคะรูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในข้อความของเพื่อนๆเรียบร้อย กดรับเลยตาดาน วู้ฮู้ แต่แต่แต่ไม่ได้มีแค่รูปโปรไฟล์อย่างเดียวนะคะเพราะว่าพี่แป้งเนี่ยจะบอกว่าในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะเข้าเกม RoV ก็รับ skin Teeri ของพี่แป้งไวขึ้นด้วยและแถมเขายังมีการแจก skin แรสด้วยนะคะเป็นของพี่บิ๊กดีเจราดเป็น skin ใหม่ที่โคตรเท่เลยทุกคนสุดท้ายนะคะในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เนี่ย RoV เขาก็ใจป้ามากๆเลยแจกคูปองฟรีสูงสุดถึง สี่ร้อย คูปองด้วย เอาละเอาละตอนนี้เพื่อนๆมากันครบแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยจะแบกพี่แป้งไหวหรือเปล่าวันนี้เนี่ยจะเล่นน้อง Teeri รัวๆเลยลุย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมาแล้วค่ะแขกรับเชิญพิเศษของเรามีใครบ้างเอ่ย
สวัสดีครับกิตงายครับผม
มีผมกินอีวา
ว้าย
อุ๊ยอันตัวปลอมหรือเปล่าคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมกิตงายเหล่าตี้เทพจะมาแบกพี่แป้งใน RoV เองครับผม
กินยายบ้าอะไร เดี๋ยวจุ๊บแจงแกต้องรับบทเป็นกายหงิด
เอาเหรอ
โอ้โห
เอาใหม่ได้ไหมอะ
ไม่ได้ละกายหงิดปลอมแล้วก็เรามีน้องใจร้าวด้วยนะคะมาเล่นกับเราในวันนี้แล้วก็มีพี่กิตeva เย้
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับผม้
โอ ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ากรอบของแป้งกับใจร้าวเนี่ยมันเท่สะบัด ขุดสะบัดมาก
เฮ้ยอยากได้
เฮ้ยของจริงอ่ะ
อะ
อ่ะ
ไปเอามาจากไหนอะอยากได้ขอมั่งดิ
เออ
ก็ถ้าใครที่อยากได้นะคะก็ต้องไปเล่นกิจกรรมสงกรานต์นะคะที่เขากำลังเปิดในตอนนี้เลยก็ลองอ่ะมาเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
อุ้ย
เฮ้ย
นี่เลยให้น้องๆนะคะไปที่หน้ากิจกรรมครับผมแล้วก็ไปที่
ครับ
skin ฟรี Teeri X zbing นะคะเข้าไปแล้วเนี่ยก็ร่วมกิจกรรมได้เลยค่ะเพียงแค่ทำแค่นิดๆหน่อยๆนะทุกคนก็จะได้นี่เลยเป็นอีโมจิจิ๊บๆนะคะแบบถาวรแล้วก็จะมีเป็นนี่กรอบโปรไฟล์ happy สงกรานต์สวยๆแบบของพี่แป้งกับพี่ใจร้าวด้วยนะคะ โอเควันนี้เราจะเล่นกันแบบไหนดีเรามี pro player เทพๆมาให้เราสองคนแล้วเราต้องแบบยังไงเนี่ยแป้งก็ต้องเป็นน้อง Teeri อยู่แล้วเพราะว่า skin น้องสงกรานต์น้อง Teeri ที่ เอ็กซ์ ซี บี เนี่ยมันสวยมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้กิตงายเริ่มก่อนดีกว่าว่าเขาจะเล่นตัวอะไรดี
ผมอยากเล่นไอ้เนี่ยครับแรสสงกรานต์นะครับที่แบบ
อุ้ย
อ๋อและสกินสงกรานต์
เฮ้ย อะไรแบบที่ดีจรัส
ก็ได้ดิครับ skin ของพี่ดีเจอราร์ดงั้นจัดไป กิตงายจะเล่นแรสแล้วพี่กิตเล่นอะไรครับ
เล่นนาตาย่าครับผม
อ่ะก็ได้ก็เล่นอยู่ตัวเดียวอ่ะอันนั้นอ่ะเราอ่ะ
ได้ไหม อ้าวก็เป็นอยู่ด้วย
ตัวเดียวพอ
ถ้าอย่างงั้นผมกายหงิดเนี่ยผมจะรับหน้าที่ของ support เองนะครับเดี๋ยววันนี้กายหงิดเล่น
เฮ้ย
support
<laughs>
ใช่เหรอปกติกายหงิดเขาไม่เล่น
ให้ครับพี่แป้งครับ
support นะ
โอ้วันนี้เราจะมาโชว์เทพไงครับเพราะว่าผมเล่นได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วครับพี่แป้ง
ไอ้จุ๊บแจงพี่ขอพี่ขอร้องละพี่ยกมือไหว้ละเลิกเลิกเป็นกายหงิดปลอมได้ละขอร้อง
เสียงแจงเสียงแจงคือเหมือนเขาไหมแจงถามหน่อย
นอกจากจะไม่เหมือนแล้ว ทุเรศมากด้วย อ่ะแล้วเดี๋ยวให้ใจเราเลือกเลยดีกว่าพี่ให้ใจเราเลือกแบบ
อ่า
ยังไงก็ได้
จากที่ฟังทุกตำแหน่งเนี่ยผมน่าจะโดนไล่ไป offlane นะผมน่าจะเหลืออันเดียวแล้ว
เอาเอาตัวที่คิดว่าเทพที่สุดแล้ววันนี้จะพาพี่ชนะได้มีตัวไหนถ้าพาพี่ชนะไม่ได้ใจเราต้องเติมคูปองให้พี่ห้าพันคูปอง
อุ้ย
อุ้ย
งั้นเดี๋ยวผมควักเติมเลยดีกว่า <laughs> จบจบไป
<laughs>
ผมเอาตัวที่ผมถนัดสุดแล้วกันนะฟลอเรนติโน่ครับ
อ่า
โอเรนติโน
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะอ่ะ คุณคุณ
เฮ้ยกิดเฮ้ยกิดกิด
ใครหัวเราะ
<laughs>
เปล่าครับไม่มีอะไรครับพี่แป้งรอชมในเกมดีกว่าครับผม
อ๋อโอเคครับผม
ใช่พี่แป้งลอง ลองลองถามน้องๆที่ดูได้เขารู้แล้วว่าผมในฟลอเรนติโน่ตึงมากครับ
โอเคครับ
คือถ้าพูดถึงฟลอเรนติโน่ที่เก่งที่สุดใน RoV พูดชื่อผมคนแรก
โอเคงั้นเราหาห้องกันเลยดีกว่าครับไปเลย มาแล้ว
เฮ้ยเจอลินลิน
สงกรานต์
ลินบูล็อก
ดูรูปโปรไฟล์แล้วเป็นไงครับคุณรู้สึกถึงความแบบเป็นปีศาจไหม
สำหรับผมผมว่ามีคนหนึ่ง
อืม
ผมสัมผัสได้ว่าอาจจะมีออร่า
เฮ้ยรู้เลยเหรอ
อ่า แป้งจะใช้เป็น skin น้อง Teeri นะคะนางสงกรานต์นั่นเองที่มาใหม่ในตอนนี้นะใครที่ยังไม่มีนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมไปแลกแล้วก็ทำกิจกรรมกันด้วยนะทุกคน
โอ้แค่นี้กิจกรรมก็ได้เล่นฟรีเลยอ่ะ
เลิศ แน่นอน
แหมฮีโร่ทีมเรานี่
ตึงไหม
perfect ผมรู้ก็ Pro League พี่
อ่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ในป่าพี่ใน
แน่นอน
แสดงว่าเราเลือกตัวมา
ป่าเหรอ
จริงจริง
ดี
โอลีกเลยเหรอ
จริงจริง จริง
ในป่าใช่ไหมโอเค
ไม่มีคนอื่นแล้วกิน
<laughs>
ไปฮะพร้อม อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
สุด
โอ้โห
โอ้โห
ครบทุกตำแหน่ง
เฮ้ยฝั่งนู้นก็ได้อยู่อุ้ยทำไมฝั่งนู้นเขา skin เขาดูแบบ เยอะกันเลยอ่ะ
อุ้ย โอ้
พี่ไม้พี่ว่าใช่ไหม
โห กูว่าเราเจอมากินเจอชัวร์
โอ้โห
ใช่ไหม
เจอใคร
ทำไม skin มันโหด
เราเจอของยากเหรอ
ยังไงครับยังไงขอขออธิบายหน่อยครับ
จังอะ
คือ
รู้สึกว่าใน rank นี้ skin มันเท่เกินไปครับ
มันมีความแร พี่แป้ง ดู skin แต่ละตัวพี่แป้งมันแบบมันเป็นแบบ
อ่าใช่พี่ถึงบอกไงว่า skin แต่ละตัวทำไมมันถึงแบบดูอลังการงานสร้างขนาดนี้
เอางี้ดีกว่าพี่ไม้ดูเชิงฟลอเรนติโนฝั่งเขาแล้วพี่ไม้จะ
โอเค
รู้เลยว่าเราเจอกับอะไรอยู่
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมเป็นคนบอกเอง
ตายล่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงครับผมจะปกป้องทุกคน
อุ้ย
อย่าบอกนะว่าเราเจอตึงๆอ่ะแต่
ดีจูได้
พี่จุ๊บแจงไปบนพี่ไปบนไปบน
แต่ตึงแค่ไหนยังไงเราก็มีกิจงายใช่ไหม
ไป
ใช่อยู่แล้วเขาแบกเราได้
ใช่ครับ
จุ๊บแจงมา เฮ้ยด้านบนโล่งๆนะด้านบนยังไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยเขาไปไหนหรือเปล่า เฮ้ยมาแล้ว
มาเลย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 จุ๊บแจงระวังรองเท้ากินขานะ เล่นสงกรานต์แบบนี้
ไม่เป็นไร เจจะบอกว่าพี่เจจะปกป้อง Teeri ของแจงเอง
อ่ะแน่นอนอาจัดไป
อยู่หลังแจงไว้แจงเจ็บเอง
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่กับปังตอนะโอ๊ย
อุ้ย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 
เอ้ ย
เฮ้ย
ระวังระวัง
อยู่ในป้อมไว้อยู่ในป้อมไว้จุ๊บแจง
แต่ไม่พี่แป้งรับเองนะ
ไปแล้วจุ๊บแจงไปแล้ว
เอาเฮ้ยคาบอเลย
เอา
จุ๊บแจงไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับแค่ first blood ครับผม
แค่ first blood อย่างเดียวนะ
แค่เพิ่มมาอ๋อ
เฮ้ยเราจะเอาคืนใช่ไหม
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่โอเคได้ครับชิวครับผม
เฮ้ยมันเข้ามาในเลนเรา ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเขาเขาบวกไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ
แป้งต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยคือต้องรดน้ำดำหัวนะต้องรดน้ำดำหัวก่อน
ออกฮิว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 
อืมพี่พี่เอาปืนฉีดน้ำฉีดเขาเลย
กลางหายหมดเลยอ่ะเอ้ยขึ้นบนแล้วอ่ะ
อุ้ย เอาเลยเอาเลยโอ้โห
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
โอ้โห
จัดไปแล้วครับผม
โอเคพี่ไม้ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ห้องนี้
โอ้โห
โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
ถึง skin จะดูแพงแต่ผมว่าผมไหวช่วยด้วย
double kill
เออ
ช่วยด้วยครับ
ไม่ต้องกลัวพี่มาแล้ว
อันนี้เลยครับจัดการมาเลยครับผม
พี่มาแล้วพี่
ผมจะตายแล้วจะตายแล้วอยู่บ้าน
พี่ยอมเข้าไปในป้อมมัน พี่เข้าไปทำไมพี่ออกมาก่อน
<laughs>
เฮ้ย
ล้อมล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้หมดแล้ว
เฮ้ยมันมีคนมาครับมันมีคนมาครับเออ
ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้
ได้แล้วครับได้แล้ว
หนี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 ได้แล้วหนี
อุ้ย
โอเค
หิวเราต้องหิวหิวไว้ก่อน
พี่ไม้ พี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมีคนมามันมีคนมา ไม่
โอ้โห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 
พี่กิต พี่กิตทำเลือดหนูสีดำ
หนีสิ
โอเคโอเคหนูรีบไป
คุณใจร้าวครับเมื่อไหร่คุณจะทำผลงานครับเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ เออคุณไม้คุณยังไงครับเนี่ย
ไอ้ข้างล่างมันตึงอยู่ครับ
นี่
กิจงานนี่เขาไปแล้วนะสามคิวนะ
ข้างล่างมันตึงอยู่ครับ
อุ้ยแล้วดู skill แล้วดู skin ดินี่ skin ของพี่ดีเจอราดใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ครับอันนี้เลยครับ
เท่จัด
โอ้โหเท่เกินเท่สะบัด เหมือนแบบว่าใน เอ็ม วี เลยนะใน เอ็มวี
ข้างล่างพี่ไหมพี่ไหมรถชน
ผมไปข้างล่างแล้ว ข้างล่างแล้ว
ไปจุ๊บแจงไปพวกเรายังอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ปกป้องจุ๊บแจงเอง
มาถอยมา
โอ้ยดูดอกผิดดอกสีเหมือนกัน
แม่อยู่ป้อมยืนป้อม
อุ้ยยืนเฝ้าให้ยืนเฝ้าป้อมให้ก่อน
อืม ปกป้องไว้ก่อนปกป้องไว้ก่อน โอ้โอ้โหโอ้โหตาม
โอเคโอเคตามตามตาม
ตามครับตามผมยิงเข้าไปก่อน
พี่แบงค์ยิงโอเคสวย
อื
พี่สวยพี่โอ้ย
ม
อื
พี่สวย
ม
พี่สวยจริงสวยจริง
โอ้โห
สวยแบบไหนสวยแบบไหน
ตึงๆ
ไม่ถึงหน้าตาสวยครับไม่ใช่
ตรงนั้นได้ไงครับเนี่ย
เจนขอเรียก
อุ้ยอุ้ยเอาพี่เอาพี่เอาเลยพี่พี่เอาเลย
เจนต้องขอเรียกกิจงายใหม่แล้วนะ
ช่วยด้วยพี่กินวิ่ง
เออ
โอ้โห
พี่พี่กินวิ่ง
จุ๊บแจงจุ๊บแจงเราถ่ายป้อมเลยดีกว่าปะ
ยังหลงเลยอ่ะ โอเคโอเค
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปไปไปเราถ่ายป้อมเราจะได้ไปสนุกสนานกับเขาบ้างอยู่ตรงนี้เราเหมือนเราจำศีลมากเลยเราเราเหมือนออกบวช
ไม่ผมงงมากเลยทำไมมันไม่ขึ้นไปหาพี่แป้งมันลงมาหาผมทำไม
ก็มันรู้ไงมันมีคำว่าใจร้าวไงจุ๊บแจงลงล่างไปไปไป มาฮะ
โอ้แต่ตรงกลางจะแตกแล้วจะว่าตรงกลางก่อนก็ได้นะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวตรงกลางจัดให้
ไปเลยผมจัดการข้างบนให้
เฮ้ยข้างบนข้างบนนี่เขามีประเด็นโอ้ยังไม่ทันได้ยิงอันติไปเลย
จะต้องเรียกกิจงายใหม่นะจะจะเรียกเขาว่าพ่อพระเอกฮีโร่เกินอ่ะ
เฮ้ยเขา เออฮีโร่เกินอ่ะ
เอ้ยเอ้ยแป้งแป้งแป้ง
เฮ้ยมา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 พี่ระวังพี่ระวังจะติดไปแล้ว
เฮ้ยปกป้องพี่ด้วยปกป้องพี่อย่าให้พี่ต้องตุย
ไหวครับไหวสบายมากครับ
เอ
ขอบคุณมากค้รับขอบคุณมากครับ
ย
โอ้โหรดน้ำมาดำหัวพร้อมฮิว
ไอ้ฟาเลติโน่แก ไม่รอดแน่ สเตอร์
แกฉันมาเอ้ามันทำไมไปแล้ว
จัดไปจัดไปจัดจัดจัดเอ
พี่สขวาเฉย
อ
เออ
เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีตัวพุ่งไปไม่มีตัวพุ่งไปครับ
ว้าย
นี่แน่นี่แ
เอ้า
ไม่เป็นไร
น่
เต็มหน้า
จะนับให้โดน
อะไรวะน่ะ
วิ่งมายิงวิ่งมาโดนยิงพอดี
มันเร็วมากนะ
มันโดนละมันโดนแล้วพี่มันโดนแล้วละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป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  ป้อมนี้พี่ขอป้อมนี้พี่ขอ
แตกแล้วจ้า
เอา
อันติมาครับอันติมา
เสิร์ฟให้ครับ
โอ้แจ้งเจ็ดโอ้โหแจ้งตาย
ปึ้ง
โดนแล้วโดนแล้วโอ้โหพี่แป้งยิงมันเลยไหวยิงเลยยิงมันเลยนี่
เฮ้ย พี่จะไม่ยอม พี่จะไม่ยอม
นี่แน่โอ้
เ
แหละ
สวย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 
ยโอ้ย
ออพี่บอกแล้วพี่จะไม่ยอมเพื่อนพี่พี่ก็รัก
โอ้โหสุดยอดว่ะ โอ
เลิศ
้
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ฟุกเมื่อกี้ฟุกเมื่อกี้ฟุก
ช่วยผมด้วย
อ้าวร้อนเหรอร้อนเหรอเดี๋ยวดับดับไฟให้เองดับไฟให้เอง number one number one number one โอ้โหตาย
โอ้โหโดนจนได้
จุ๊บแจงจุ๊บแจงเพื่อนตาย
โอ้โอ้
โอ้ยแก
หมดแล้ว
โอ้
มาทำพี่แป้งอ่ะ
เฮ้ยใจร้าวมาแล้วเออ
โอ้ยโอ้ยไว้มาแล้ว
โอ้จะโดนชนพี่อ้า
แก้แค้นให้พี่ทีแก้แค้นเอ
เออสุดยอด
อ
ใส่แล้ว
ไปครับแมวของใจร้าวครับ
โอ้โหกินงานพลาดไปแล้ว
เร็วพี่ไม้จัดการมันมันมาอ่านความพี่แป้ง
เออเอามันมันเจ็บแป๊บแป๊บมันจะเข้ามันจะเข้าไปแล้วนั่นไง
โอ้โหถ้าวาร์ปพี่ไม่สวยเลยดูนี่พี่
โอ้มีวาร์ปโชว์ด้วย
อุ้ยอุ้ย
แฮปปี้
นี่แฮปปี้
อุ้ย happy สงกรานต์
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 โคตรสวย
ทำไงถึงได้ครับเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
ทำกิจกรรมไงครับ
โอ้ ถูกต้องแล้วทุกคนทำกิจกรรมสงกรานต์ตอนนี้นะคะรับไอเทมฟรีน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย
พี่ป้อมเราโดนข้างล่างนะ
อยากได้เลยพี่
อยากได้ก็ต้องแบบไอ้นี่หน่อยนะก็ต้องทำกิจกรรมหน่อยนะ
อุ้ยป้อมเราถ่ายโดนถ่ายไม่เหลือแต่เขาแอบมาหลอยป้อมเราอ่ะ
นั่นไงมันหลอยป้อมเราแต่ไม่เป็นไรเราก็หลอยป้อมมัน
ไปเลยพี่แป้งผมกันให้พี่เองไปเลย
จัดไป ไปเลยอันดับหนึ่งแห่งประเทศไทย
โอ๊ยทุบไปยี่ไปละ
เออ
พี่ไม้ถึงเวลาโชว์ผลงานแล้วพี่
ชื่อ
โชว์
ตู้
เอาผลงานไปนี่ยิงไปหนึ่งดอกเอ
ตู้
นี่ไ
อ
โอ้
ง
ย
เออช่วยด้วย
แอบยิง แอบยิงให้รู้ว่ายิง
นี่ไง ยิงไปพี่แป้งสวยครับ
นี่เป็นไงล่ะสวย
skin พี่แป้งตอนนี้เนี่ยมันสวยสุดในเคลิสแล้วนะ
อ้าวแน่นอน เป็น skin ที่แบบทุกคนต้องมีอ่ะเข้าใจปะ
โอ้แถมฟรีอีกต่างหาก
ใช่แล้วนอกจากจะมี
ฮะฟรีเหรอ
skin แล้วนะทุกคนมันยังมี
ฟรีดิ
โอเค
อีโมจิสุดแบบสุดเท่ด้วย มีใครกดอีโมจิจิ๊บจิ๊บยังอีโมจิจิ๊บจิ๊บ นี่ไงพี่กิตอีโมจิจิ๊บจิ๊บนี่เราใส่จิ๊บจิ๊บใส่เขาด้วยเป็นไงเท่ปะ
อ่ะโอ้โห
พี่ระวังนะกลางไปนะ
จิบจิบใส่เขาซะด้วย
อ่า
อย่างตึง
เฮ้ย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 ข้างบนข้างบนนี่เขามีประเด็นอะไรครับคุณมีประเด็นอะไรกันครับ คุณจะไล่ตีเขาเขาจะเข้าบ้านคุณก็ไม่ให้เขาเข้านะ
ผมโดนแล้วช่วยด้วยโอ้
พี่กลางโดนนะกลางโดนไถ
โอ้ยไม่ทันน่ะ
เอายังกดผิดกดผิดช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นพี่ไม้
เราจะช่วยเขาไม่ได้ไหมเราช่วยเขาได้ไหม
เอ้ยเราจะเข้าไปได้ไหมโอ้โหอย่า ไม้ไม่อยู่กับเราแล้ว
เกิดอะไรขึ้นฟลอเรนติโนอันดับหนึ่งของฉัน
ผมกดผิดอ่ะ
วู้ฮู้
ไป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 ตอนนี้ เรารวมตัวกันเรารวมตัวกัน โอเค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 
อุ้ยมีคนเขายิงอะไรมา
ตอนนี้เขากำลัง เฮ้ยมันฆ่าพี่มันฆ่าพี่
ผมมาผมแทงเองลุยเลยพี่เอาเลย
แก้แค้นแก้แค้นให้พี่นั่นแหละนั่นแหละเออเอาเอาเอามันให้หมดเอามันให้หมด
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เอามันให้หมดแล้วบุกเข้าไปในบ้าน อือหืออือหืออือหือ
อุ้ยจะตาย
สุดยอดครับกดไลค์กดไลค์เฟี้ยวมาก โหพี่กิตเฟี้ยวเกินอะตีมังกรด้วยตัวคนเดียว
ไม่ใช่อยู่ยิงรอแป้งไง
มาแล้ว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 
พี่ไม้ช่วยด้วยมันวิ่งมาหาผม
เอาเลย เฮ้ยใครก็ได้
มันโค้งมาแล้ว
ไม่ได้เกินโอ้
ใครก็ได้ช่วยเอา
ย
แลสเราตายแล้ว
ฉันจะแก้แค้นให้กินไง
เพื่อนแลสเราตายแล้ว
แก้แค้นให้ฉันด้วย
เขาตีกันอยู่เขาตีอยู่นะ
เรือเรือ
เราจะไปล้างแค้น
เรือ
ไปเราจะไปล้าง
เรือ
ใจร้าวโดนใจร้าวโดน
แค้น
เรือ
ลุมใจร้าวโดนลุม
ใจร้าว
แก
เฮ้ย
ทำเพื่อนของฉัน
เฮ้ย หนึ่งสามพี่ไม้
นี่แน่
ไม่
อะไรกันครับ
เอาอันติ
ยอม
เนี่ย
ของฉันไปฉันมาแล้ว
พูดตัวนี้แค่
พี่มาแล้ว
เฮ้ยยังตึง
เลยพี่ต่อต่อ
ใจร้าวพี่มา
โอ้โหสุดยอด
ต่อต่อ
แล้ว
นี่มันใช่ฟลอเร
ไม่รอดหรอก
ฉันจะไม่ยอม
นติโน่ ห้าสิบบาทวันนั้นจริงๆหรือเปล่า
ฉันจะไม่ยอม ให้ใครฆ่ากิจไง ทีมของพวกเรา อี จิ๊บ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 เป็นไงครับผมส่งนกจิ๊บจิ๊บให้เขาด้วยครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เพิ่มอ่ะลดน้ำหัวนิดนึง
โอ้ขอด้วยครับขอด้วย
แน่นอน แล้วทำไมติ่งนี้มันไม่มันไม่หมดสักทีติ่งเนี้ย
เอาไปตีเลยไปตีเลยไปตีเลยตีได้ไหม
ติ่งเลยละกัน
งั้นดันดันป้อมบนนะ
เอาล่ะไหนๆเขาก็ตายแล้วฉันตีป้อมเลยนะเพื่อน
เอาเอาเลยพี่เอาเลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
นี่พี่แป้งสู้เลยพี่อะไรมาหนึ่งตัว อะไรพี่ตัวตัว
เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว วัยรุ่น
พี่พี่แป้งสู้ไหวไหวพี่
ไหนช่วย
พี่ยิงอยู่เฮ้ยพี่ยิงอยู่
ไหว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 
ช่วยสิ
โอ๊ย
เฮ้ย
ไหวแป้งไหวแป้งไหว
เอ
อย่าไปดูถูกฉัน
โอ้
อ
นะ
โห
อย่าไปดูถูกฉันนะคุณเทกี้
นี่แน
เออ่ เฮ้ยเจ๊ฆ่าได้เจ๊เป็น
โอ้โห
โอ้จุ๊บแจงสุดยอดจุ๊บแจงสุดยอด
ต้องฆ่าได้
พี่พยายาม โอ้ไม่ โหยโคตรโหดอ่ะ
ไอหมอนี่
โหดจริง เฮ้ยหมอนี่เขาบวกเข้ามาเลย
ไอ้หมอนี่มันดื้อดึงเอ
โอ้โห
อ
เย้
เรียบร้อยวู้
เรียบร้อย
ทำไมกันนะพอเรามาเล่นกับพวกเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบชนะง่ายเหลือเกินอ่ะ
เออจริงเอาจริงๆนะถ้าเกิดเราเราเล่นกันเองเราอาจจะพลิกเกมก็ได้นะพลิกจากชนะเป็นแพ้
เออจริง
แต่เมื่อกี้ต้นเกมผมก็แอบเสียวอยู่นะแอบเสียวอยู่
โอ้โหแล้วดูครับ เอ็ม วี พี นะคะจะเป็นใครไม่ได้นอกจากกิตงายสกิล แรสนะคะผม
โอ้สุดยอดตบมือให้
เย้
แรสดีจราดเป็นไง
เลยพ่อฮีโร
ขอบคุณค่รับ
สุดยอดครับผมกดไลค์ให้เลยนะทุกคนเลยกดไลค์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 
เอาไปไลฟ์คนละคน
เย้ โอ้โหถือว่า ดูจากแบบ ที่เราเล่นกันมาแล้วเราเข้ามือกันดีนะเราเข้ามือกันค่อนข้างดี
ครับ
โว้วตาต่อไป
ว้าว
เฮ้ยคุณสามคนนี่ไม่มีรูปโปรไฟล์ซีบิงเอ็ก Teeri นะเนี่ย
ผมมีแต่ผมเปลี่ยนไม่ทันครับพอดีแบบเพิ่งเก็บร้านหมูกระทะมา
โอ้โห
แต่มีมีจริงมีจริงเดี๋ยวจบตานี้เปลี่ยนโชว์
คุณอาจจะมีนะคะคุณกายแต่คนที่ไม่มีเนี่ยพี่กิต eva ไม่มีแน่นอน
โอ้โหพี่กิต
โอ้น้องยังไม่มีครับผม
ทำไมพี่กิตถึงไม่ไปใส่โค้ดครับต้องบอกเลยนะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เท่านั้นนะถึงรู้ว่าโค้ดคืออะไรนะคะใส่โค้ดนะคะ Z B I N G S K I N ซีบิ้ง skin แค่นี้ก็ได้รับแล้วโปรไฟล์จบ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมเอาไปใส่เลย่นะตบตานี้
ใช ไปกอดค้นในกิจกรรมสงกรานต์นะครับ
พี่แป้งเล่น Teeri หรอครับ
ใช่แล้วครับผม
โอเค
พี่ตึงมากนะต้องบอกแค่นี้
ไม่ต้องห่วงและเกมนี้พี่จะตึงกว่าเดิมเพราะกายเล่นแรส skin พี่ดีเจราด
เฮ้ย
และผมเล่นตำแหน่ง support จะไปดูแลพี่อย่างดีพี่แป้ง
เฮ้ย
โอ้
เอาจริงดิ
อยู่ครับอยู่ด้วยกันเลยตานี้
ก็จัดไปอยู่ด้วยกันเหมือนใน เอ็ม วี Festival ที่เพิ่งถ่ายไปอ่ะ
โอ้โห
แล้วมีพวกเราด้วยใครยังไม่ดูอย่าลืมไปดูนะคะผม
คม ใช่ครับ
เอ็ม วี เต็มมาแล้วเพลงเต็มมาแล้วโจ๊ะโจ๊ะวันสงกรานต์จบจบ
เราเราโผล่มากี่วิเราโผล่มากี่วิแล้วไก
มีผมประมาณห้าวิพี่ ใช่ใจร้าวพี่เราโผล่กันมาคนละสามวิ
ถึงเหรอ
เฮ้ย
เออ
สาววิแต่ตาตึงเอางี้เดี๋ยวพี่เข้าไปแคปให้
โอ้ขอบคุณมากพี่
รวมรวมกันคือสามวิ
อืมใช่ผมก็รวมกันสามวิ
ใช่พี่รวมกันคือสามพี่ มาพี่แป้งลุย
มาสายการมันยังวาง เราไปล่างนะ
ครับ
ต้องเร็วกว่านี้
ครับ
มาผมเป็นมวย
มาข้างล่างเลยครับผมอุ้ย skin อย่างเท่
เป็นดีเจอราโรมเฮ้ยแบบพี่นี่กระโดดต่อย
อะ เฮ้ยเท่เกินเท่เกิน
เปรียวจัด
เฮ้ย แล้วกายกายมีนี่เปล่า จิบจิบอะจิบจิบอะนี่นี่นี่เวลาเราฆ่าเขาเราบอกเลยจิบจิบนี่ได้มาจากกิจกรรมเฮ้ยแล้วทำไมเขาไปตรงกลางกันเยอะเลยอะ
ครับผม มีแต่
ตรงกลางตรงกลางมีสองเลย
ลืมลืมใส่ใส่สตอมมา
อ๋อใส่ตามาหัวโลน ไปฮะ
มันลาลาวิว offlane อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าเป็นห้า carry
ไล่ให้ผมไล่ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่หว่า
แครี่
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไล่ให้
ห้าพี่
ห้า carry พี่
ไล่ให้ผมไล่ให้
อือหือ นี่สิครับที่เขาเรียกว่า support ทุกสถานการณ์
พี่แป้งเราเจอห้า
ใช่
carry พี่เราเจอของจริง
เฮ้ย
เจอ
เราเจอ
เฮ้ย
คอนเทนต์
คอนเทนต์พี่
จริงเหรอ
อยู่ใช่เราเจอคอนเทนต์อยู่
เราเจอทีมคอนเทนต์มันเอาห้า carry มา
จริงเหรอเขา content เราก็ content เหมือนกันอ้า
ให้พี่แป้งถอยมาก่อนพี่พี่พี่ผมตัวผมอ่อนมาก
พี่ถอยอยู่ฮึบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่มีทางตายพี่ไม่มีทางตายพี่ค่อยออกมาพี่ค่อยออกมา
ฮึบ ไม่เป็นไรพี่ไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
โอเคค่อยออกมาโอเคสวยครับ
มันจะตายได้ยังไงพี่มีน้ำมาลดน้ำดำหัว
สวยครับผม
เร็วกว่านี้
น้ำดำผมผู้ใหญ่
จบจบ พี่รู้เลยว่าอะไรดึงดูดให้เขาลงมาเลนล่างชื่อคุณไงครับคุณกายหงิดครับ
อะไรไหมล่ะ
ให้ skin คุณครับพี่แป้งตอนนี้พี่แป้งเตรียมใส่นะเพื่อนเรามาครบสี่แล้ว
โอเคก็ใส่มาดิครับมาเลย
one two
ผมพร้อมมาก
three โอเคไม่มี
อยากใส่มาก
มีนี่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 นี่ไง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 
นี่นี่นี่เอาไปเอาไปใส่เลยแป้งครับไป
นี่นี่นี่
ใส่เดี่ยวที่หัวใจเธอ
ปุ๊บสไลด์สองเตะสวย
โอ้โ
อาจัดไป
เอาอีกใส่อีกใส่อีก
ห
สวยงามสวยงาม
carry หรอ carry หรอเข้านะเข้าสุดนะเข้าสุดนะ
อืมผม slow motion ผม slow motion โอ้โหไม่ทัน
เข้าสุดนะ ไอ้ผมถ่ายพลาดผมถ่ายพลาด
โอ้ยโอ้ยเหลือเกิน
ช่วยด้วย
โอ้
เหลือเกิน
ช่วยด้วย
มา
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ไม่ทัน
อยากได้อยากได้โอ้ยหิวหิว
ช่วยอีกช่วยอีกสวยสวยกินไง
ติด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 
ได้ไหมได้ไหม
โอเครอดอยู่รอดอยู่
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
สวยพี่แป้งอันนี้คมเลย
เอาจัดป้อมเลยจัดป้อมแล้วนะ
คมๆนะ
จัดป้อมมา
คิดหมดแล้วพี่คิดหมดแล้วพี่แป้งเรากลับเลยกันพี่ let's go
กลับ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 เอ้ยแป้งกลับ
พี่แป้งกลับได้ไหมช่วยแป้งช่วยแป้งช่วยช่วย
พี่มาแล้ว
สวย
ไอพี่ไม้พระเอกเราพระเอกมาแล้ว
สวยเออ
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกกลับบ้านด้วยนี่เลยครับ warp happy สงกรานต์
happy สงกรานต์สวยครับ
สวยแน่นอนครับผมโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ถือว่าเพื่อนๆนี่คือ support อย่างดีเลยนะ
ไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยระวังรองเท้ากินขานะเพื่อนๆสงกรานต์แบบนี้
โอเค
ตรงกลางสองตัวครับผม
ต้องเร็วกว่านี้
กลางสอง
คิริโตะคุ
เดี๋ยวเขาจะเสียใจ
คิริโตะคุ
ป้อมเขาโดนถ่ายเอ้
แป้งแวนมา
คริโตคุง
ยเอ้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 ยแวนมา
กำลังไป
แป้งเตรียมเข้านะผมเข้าไป
แวนมาแวนมา
คริ
วัน
ผมไหวผมไหว
โตคุงแข็งใจไว้
ฮะฮะ
รอเล่นพี่
นานกว่านี้คริโตคุง
ต้องเร็วกว่านี้ไอ้ไรเก็ต
คริโตคุง
พี่จะต้องช่วยเขา พี่ส่งธนูไปแล้ว
เฮ้ยอีชาอีชาใครเล่นนะพี่กิตพี่กิตพี่กิตมา
ไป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 
พี่เกดพี่เกดไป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 มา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 
เข้าเลยพี่ผมไทยสอง
ฮึบฮึบ
ต่อยสองสวยเอา
พี่ได้คลิปมาพี่ได้คลิปมาตัวหนึ่ง
ยิงผิดยิงผิด
พี่ได้คีบมาตัวเดียว
พี่แป้งพี่กิตอันตีคลิป
เมื่อกี้พี่ตีคลิปเมื่อกี้พี่ตีคลิป
ขอโทษขอโทษพี่ได้คีบมาตัวเดียว
ไม่เป็นไรผมเรียน ไอ้ตรงนั้นเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปช่วยกิต
ตรงกลางมีประเด็นอะไรเนี่ย
พี่กิตพี่แป้ง let's go
เฮ้ยมันมีประเด็นอะไรไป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 พวกเราไปพวกเราไป
เข้านะเข้านะเดี๋ยวผมเปิดให้ตามผม one two three เข้าเข้าเข้าเอ๊ะ
ไปผมยิงไปก่อนผมยิงไปก่อน
สวยตายหนึ่งตายหนึ่งผมก็ยังตายสวย
ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ตีอยู่เรื่อยๆตีอยู่เรื่อยๆตีอยู่เรื่อยๆตามไม่ทัน
กิตพี่แป้งเข้าสวยพี่
ผม
สวย
ฮะ
เอาไปช่วยแล้ว
สวยสวย อันนี้คมมากครับพี่
คมแน่นอน
มีบูครับมีบูครับพี่แป้งพี่แป้งมาเอาบูครับพี่ ให้พี่แป้งนะตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันมา
ผมจะให้ไม่ได้
ผมไปกี่หัวแล้วมาพี่ทุกคนมา
โอ้ พี่ได้บูแล้วพี่ได้บูแล้วเออ
ไปให้แล้วฆ่ามันฆ่ามันพี่แป้งสวยพี่สวย
มีไก่ฉีกโดนพี่ฆ่า
โอเ
เออ
ไปอืมเป็นไงล่ะมีไก่ฉีก
ค
อุ้ยรดน้ำดำหัวก่อน
สวยพี่
พี่กิตพี่กิตหนูหนูอยากได้ตรงกลางอะพี่กิตจัดให้หนูหน่อยดิหนูอยากได้ตรงกลางอะ
โอ้โห ให้พี่จัดเหรอใจเย็นนะ
เออพี่กิตจัดจัดให้หนูหน่อยดิ เนี่ย
เดี๋ยวล่างให้ลุยเลยครับ
เฮ้ย
ดูดิกายหงิดเขาเลี้ยงดูหนูอย่างดีอะ ใจร้าวจัดให้พี่หน่อยดิตรงกลางอะ
ไม่เป็นไรครับพี่กิต <laughs> พี่กิตเอาให้
เฮ้ยมาแล้ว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 
ลังสองพี่แป๊ะช่วยด้วยครับโดนลม
นี่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่เอาป้อมไว้แล้วมันมันไม่มีทางที่ป้อม
เอาเอาป้อมได้เอาป้อมได้
สวยครับ
จะยิงไก่
<laughs>
พี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เราเตรียมไปสุดนะครับ let's go
ครับผม
ไปครับ
เฮ้ย
ไป
เข้าเลยครับ สวยครับตีป้อมเลยครับผมโซนให้
เขาหนีเขาเขาหนีไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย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 
สวยครับ อันนี้ได้ป้อมได้ป้อมแป้งพี่กิตได้ป้อมลุยลุยลุย
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
ไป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 โอเค
หิวเกินหิวเกิน
เอาอีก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  ใครมันมากันเราค่ะ เตรียมนะเตรียมนะเดี๋ยวกายจะเข้านะ
จัดไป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 
สาม
จัดไปเลยพี่ดีพี่ดีเจรัส
สอง โอเคพี่เดชรัตมาแล้วโอเคมันหนีตีป้อมได้เลยครับ
พร้อมมีไถ เฮ้ยเฮ้ย
ตีอยู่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 มึนมึน
ป้อมได้เลยครับโอเคเราได้สองป้อม
แป้งโดน
มึนพี่กิ
สามไหม
แป้งโดน
ตมึนโอเคโอเค
สามไหมสามไหมรอเล่นบวกพี่บวกเข้าเลยเข้าเลยสวย
บวก
โอเค
พี่กิตอันนี้สวยมากพี่สวย
เฮ้ย
ไป
เย้
โอ้ยโอเค
หนูตีหนูตีอยู่ด้านหลังหนูตีอยู่ด้านหลัง
เขาเขาจะไปไหนเนี่ย โอ๊ยเข้าหลัง
ตีวงไงพี่ตีวง
ตีไปเรื่อยๆสะดุ้งสะดุ้ง
นี่แน่
สวยยิงยิงสองสอง
โอ้ได้อยู่
ในสองป้อมพี่สวยสวยกลับมาครับ
เรียบร้อยฮะเรียบร้อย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 
เฮ้ยแป้งโดนป้อมป้อมป้อมอุอะ
หืม อู้อู้อู้
support มาช่วยแล้วส่วนได้ครับส่วนได้ครับส่วนได้ครับเข้าแล้วครับพี่แป้ง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วพี่
พี่ไปแล้วพี่อันติไปก่อนพี่อันติไป
เข้าแล้ว
สวยอันตีสวยอันนี้ผมงานให้เตะต่อยตายแตกโดนป้อมตี
ก่อน นี่เป็นไงครับเป็นไงครับเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี
สวยครับ
เฮ้ย ๆ ๆ มันโดนขังอยู่นั่นน่ะ
เหลือน้อยเหลือน้อย
อุ้ยเมื่อกี้โดนขังอยู่
ตีป้อมได้เลยครับ
กระหม่อมพี่บางมาก
ป้อมแตกครับ
กลับละ
ป้อมแตกครับ
เข้าในต้นไม้พี่แป้งผมโทษได้
ด้วยแฮปปี้สงกรานต์ สู้ๆทุกคนสู้ๆสู้ๆขอกลับไปเติมเลือดแป๊บนึงครับ
นะครับ
ขอแค่ได้หนึ่งตัว
และคนที่ตายคนนั้นคือกายครับพี่แป้ง
อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร
พี่กินวิ่งแล้วพี่
กายมาเพื่อปกป้องพี่พี่รู้
ใช่
อ่าเรียบร้อย
เออ
ลุยลุยกินบุก
ลุยเลย
อย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผม
สวยเลย ไม่ได้แป้งบอลต่อยกดสอง
อย่าทำเพื่อนผม
โอเค
อย่าทำเพื่อนผม
โอ้เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อทางอารมณ์ให้เขา
ไป เดี๋ยวทองมา
พี่แป้งพี่แป้งคือตัวของไอ้กินเนี่ยมันแป้งสามารถซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เขาได้พี่
ว่าไงครับ
แป้งอย่าขี่มังกรไปแป้งขี่มังกร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยาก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 
ใช่ใช่พี่เพื่อน
เดี๋ยวนี้ปุ่มขึ้นตรงกลางจอครับพี่แป้งกดไวๆนะ
อ่ะ
นะครับ
แป้งลองกดนะ
กดกดกด
พี่กด กินโฟนมาแล้วใต้ปุ่ม
ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวผมวนไปเดี๋ยวผมวนกลับไปเดี๋ยวผมวนกลับไป
เอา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 
แต่พี่แป้งเห็นปุ่มอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยับจะถูมันกดมันกดยากอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
มาอีกทีหนึ่งกดครับ
มาแล้วอูดอูดอูด
โอเคไปแล้วแอดโอเคเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่พี่รอบหน้าเอาใหม่
รอบหน้ารอบหน้า
โอเค
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่สอน
ห้าวิครับ
พี่แป้งรู้มือแล้ว
ฆ่ากัน
ตรงกลางเตรียมตัวครับตรงกลางเตรียมตัว
เอาเลยครับผมพร้อมผมพร้อมยิงครับ
มาแล้วครับ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
แหวนแหวนไป
ผมขึ้นเองก็ได้
อืม
แหวนไป
let's go ป้าป้าเรียบร้อยปุ่งปังแตกหนึ่ง
อืม
โอ้ยเพื่อน
สุดยอดครับสุดยอดครับเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาขังไว้ขังไว้ไม่ไปขังไว้
อุ้ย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 อย่าอย่าหนีอย่าหนี
อย่าเพิ่งจบต้องให้พี่แป้งลองขี่มอเตอร์ไซค์กินก่อน
ได้ฮะได้ฮะ
มาแล้วครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์
มามามากี่วิกิต
คือคือจบไม่ได้นะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ก่อน
สองวิสองวิ มามามาพร้อมไหมพี่แป้งพร้อมไหม
สองวิโอเค
แป้ง
ตรงไหนตรงไหนตรง
มา
มาขี่มอเตอร์ไซค์แป้งมาขี่มอเตอร์ไซค์นี่ตรงนี่ตรงกลางนี่มานี่
ไหนตรงไหน
ตรงนี้ครับตรง
เอาตรงไหน
กลางนี่
นี้ตรงนี้ตรงนี้
นะครับ
อย่างสามสองหนึ่ง
แงนแงนทันไหม
วืดมาแล้
สวยไปแล้
ไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะ
ว
ว
ไป
ลุยเลย
สู้
เอาเลยลุยอืออือ
สวยครับใครจะเตะตาย
อย่าตายไปซะ
ก็ตาย เออ
ไม่
โอ้ย
ไม่
ตอนพี่แป้งอยู่บนมอไซค์อ่ะพี่กดตีได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่ไม่รู้พี่ขอพี่ขออีกรอบพี่ขออีกรอบ
ขออีกรอบเลยนะ
ได้ครับครับ
<laughs> มันไม่มีเกมพลิกอย่าง
อ่านั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวยื้อไว้ให้เดี๋ยว
แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิ่งเลยเดี๋ยวซิ่งเลยตรงกลางอ่ะ
ยื้อให้ รีบมานะ หนุ่มซิ่งกับสาวซ้อนรีบมานะครับเดี๋ยวยื้อไว้ให้
โอเคครับผมมาแล้วผมมาแล้วผมอยู่ผมอยู่ในบ่อครับ
ไล่อยู่ไล่อยู่ทันทันทัน
อ่ะพี่แป้งลุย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 ไป
เฮ้ยไปแล้ว
ซ้อนสองไปซ้อนสอง
ไอแวนตายแวนตายแวนตาย
ไม่ใช่คนเดียวครับ
หนุ่มซิ่งมาแล้วแอน
มา
ต้องกูด้วยพี่ไม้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 
แอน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  พี่มาพี่มาพี่มา
เอาเลยพี่แป้ง
พี่มาเพระเพระเพระ
ยัน เย้ และ
สุดยอด
ผมฟอหล่อเฟี้ยว
เฮ้ยพี่ชอบอ่ะ พี่ชอบหนุ่มซิ่ง
ชอบซ้อนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
สิบวิครับอีกสิบวิเก้าวิเก้าวิ
มันสุดยอดเลยอ่ะมันมันรู้สึกแบบสบายอ่ะไม่ต้องเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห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 แรง
ส่งไม่ดีพี่ส่งไม่ดีส่งไม่ดีวิ่งวิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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 
เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนสิงแป้งอยู่เหรอ
เกือบนะ
ตัวผมพี่คิริคิริโตะขี่หัวได้
ใช่
อ๋อ ไปครับไปครับไปครับ
พี่แป้งผมมารับแล้ว
เฮ้ยพี่ไปด้วย
ลุยครับตรงนั้นลุยเลยครับ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยอยู่ในป่าป่าขวาป่าขวา
มาแล้วมาเก็บ
เขาปา
ลงแล้ว
กลางวงเลยเหรอ
ช่วยพี่แป้งด้วย
สวยสวย
พี่แป้งด้วย
โอ้โห
อุ้ยสวยพี่สวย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 
ฆ่ามัน
โอ้
จัดการ
เอาคืนเอาคืนให้
ปิ๊ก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 
เออเอาคนนั้นแหละที่ฆ่าพี่คนนั้นแหละ
ได้ เอาไงเอาไงจัดการเลยไกไป
เก็บตกเก็บตก
กินมอไซค์ป่ะไอ้เลยเพื่อนห้ามหยุดห้ามหยุด
นี่ไง
ห้ามหยุดคนนั้นแหละที่
ห้ามหยุด
นี่ไง
ฆ่าพี่นั่นแหละเออจิ๊บจิ๊บเอ้ส่งอีโมจิจิ๊บจิ๊บไป
นี่ไง
เย้ เฮ้ยสบายอ่ะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับกับการอยู่ทีมนี้ผมแทบจะแบบ
เย้
นอนนอนรอเลยนอนรอคิวสุดท้าย เย้
เอ้ย
เอ็ม วี พี จะเป็นใครไม่ได้นะคะ เป็นน้องกิตงายนั่นเอง ขอบคุณครั
เย
บ โอ้โหสุดยอดทุกคน
้
สุดยอด สุดยอด โอเคค่ะเพื่อนๆ และนี่นะคะก็คือการเล่นของพวกเรานะบอกเลยว่าหูยมันมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นกิจกรรมกันนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะ เข้าเกม RoV นะคะ ก็รับ skin Teeri ของพี่แป้งไปเลยไวขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีแจก skin ใหม่ด้วยนะ เป็น skin แรชที่เมื่อกี้นะคะ ทั้งพี่กิตแล้วก็พี่กายนะคะ เล่นไปนะ เป็นแรชของพี่บิ๊กดีเจราดนั่นเองไปรับ skin นี้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญคือ RoV เนี่ยเขามีแจกคูปองนะคะ ฟรีเลยสูงสุดถึง สี่ร้อย คูปอง และยังมีทั้งรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมายนะ อีโมจิวาร์ปอะไรอื่นๆอีกด้วยนะ ก็ยังไงก็มาเล่น RoV กันเยอะๆนะคะ เย
มาเล่นกัน
้ ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่มาเล่นกันในวันนี้นะ และเดี๋ยวถ้าใครนะคะ อยากให้พวกเราเล่นกันแบบนี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมไปดู เอ็ม วี กันนะคะ Festival นะ บ๊ายบาย